มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวน ให้พวกเราช่วยกันคิด ช่วยกัน วิเคราะห์วิจารณ์นิดหนึ่งก็คือ เรื่องของการเกษตร คือในปัจจุบันเนี่ยคนก็มักจะมองว่า เกษตรกรไทยต้องพัฒนาให้เหมือนอเมริกา ต้องเจริญก้าวหน้าให้เหมือนยุโรป ที่ มีเทคโนโลยี่ขั้นสูง มีเครื่องบิน พ่นสารเคมีมีรถไถ มีไซโลใหญ่ๆจะได้รวยเหมือนเขา อันนี้คือความฝันของ คนจำนวนมากหลายๆคนแม้ไม่ใช่เกษตรกร แต่ก็ยังคิดว่าเกษตรกรไทยควรจะพัฒนาไปสู่จุดนั้น นักการเมืองหลายๆคนก็ยัง คิดว่าเกษตรกรไทยควรจะพัฒนาให้เหมือนกับเกษตรกรที่อเมริกา เพราะเรารู้สึกว่านั่นคือการเกษตรที่ประสบผลสำเร็จที่สุด นั่งทำงานอยู่ในห้องอยู่ใน รถที่ติดแอร์ ไม่ต้องตากแดดตากฝนผูกไทยทำงานได้ตามสบายแล้วแต่ชอบ อันนั้นคือภาพที่หลายๆคนมองเห็นผมก็เคยคิดอย่างนั้นมาก่อน แต่วันนี้มันทำให้ผมกลับมาคิดว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นเลย อันนั้นคือ ภาพของเกษตรกรที่เราควรจะเป็นหรือ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาส ได้ ลองไปสัมผัสกับเกษตรกรที่อเมริกาดู ว่า มันยากไหม ในการที่เราจะพัฒนาการเกษตรไปสู่จุดนั้น สิ่งที่ผมได้ค้นพบ กลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมเคยคาดฝันมาก่อน ก็คือ ชาวนาแทบทุกคนที่ผมไปคุยด้วยไปรู้จักเนี่ย มีหนี้ครับ แล้วก็หนี้เยอะมาก เยอะจนไม่น่าเชื่อ แม้ว่าแต่ละคนจะมีที่ คนละ ห้าพัน ไร่คนละหมื่นไร่ เฉลี่ยอยู่นี่อยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ไร่ครับต่อคน นั่นคือที่ของเขา ดังนั้นคนคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ย ทำเกษตรคนเดียว ห้าพัน หกพัน ไร่ ฉะนั้นเขาจึงต้องมี รถไถขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลยอะขนาดล้อมันยังท่วมหัวผมเลย มีรถไถขนาดใหญ่ มีรถเกี่ยวเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่ มีรถพ่นสารเคมีรถใส่ปุ๋ยมีระบบน้ำที่ทันสมัยมาก แล้วก็มีระบบ จี พี เอส ที่คอยบอกเราว่าตรงไหนน้ำถึง ตรงไหนน้ำไม่ถึง ตรงไหนปุ๋ยไม่ถึง ตรงไหนปุ๋ยถึง ระบบ จี พี เอส มันจะบอก แล้วเขาก็ต้องปรับเครื่องให้ไปถึงตรงจุดนั้นได้ อันเนี้ยคือความเจริญก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ทำไมเกษตรกรของอเมริกาจึงลดลงอย่างรวดเร็ว วันนี้เกษตรกรอเมริกาเหลือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในอเมริกา และใน สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ย ไม่ค่อยมีวัยรุ่นครับ ไม่ค่อยมีคนรุ่นใหม่ที่อยากมาทำเกษตรแล้ว และคนที่ทำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะลดลงทุกปีทุกปีอย่างรวดเร็ว เพราะอะไร อันนี้คือสิ่งที่น่าสงสัย น่าสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อรัฐบาลให้เงินอุดหนุนเกษตรกรเยอะมาก และเกษตรกรก็มีทรัพย์สินมีอะไรเยอะมาก แต่ทำไมคนจึงไม่อยากเป็นเกษตรกรมากนัก ในความเป็นจริงที่ผมไปเห็นก็คือคนส่วนมากอยากเป็นเกษตรกร หลายคนอยากกลับมาทำเกษตร แต่ปัญหาคือมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้จริง และก็เกษตรกรในอเมริกาเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ และก็มีเงินอุดหนุนจากรัฐสูงมาก สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ต่อปีอย่างต่ำ อันนั้นคือข้อมูลเมื่อ สองปีที่แล้วที่ผมจำได้ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นเงินมหาศาลมาก แต่สิ่งที่ได้เห็นก็คือชีวิตเกษตรกรที่นั่น มันไม่เหมือนเกษตรกรเลย เขาคือนักธุรกิจทางการเกษตรครับ สิ่งแรกที่เกษตรกรเขาจะต้องทำก็คือก่อนลงมือทำการเกษตรเนี่ย ต้องไปคุยกับบริษัทเมล็ดพันธุ์อันดับแรก ไปเซ็นสัญญากัน ไปเซ็นสัญญากันว่าเราจะปลูกเมล็ดพันธุ์ของเขา และบริษัทเนี่ยจะไปค้ำประกันธนาคารให้ ไปยืนยันให้ว่าอาจจะไม่ใช่ค้ำประกันก็คือไปช่วยยืนยันให้ได้ว่าเกษตรกรคนนี้อยู่ในโครงการของบริษัทเรานะ ปล่อยเงินกู้ให้เขาหน่อย อันเนี้ยก็จะทำให้เกษตรกรนี่ได้เงินกู้มาจำนวนมาก แล้วก็ในเงินกู้นี่ก็ต้องมาซื้อเครื่องจักรน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้เยอะมาก
น้ำมันคือปัจจัยหลักในการทำการเกษตรที่อเมริกา อันนี้เห็นถังใหญ่ๆเนี่ยใช้ได้ไม่กี่วันนะหมดแล้วอ่าฉะนั้นถ้าเกิดวิกฤตพลังงานขึ้นมาเนี่ยอเมริกาคือประเทศแรกที่จะเผชิญกับความเดือดร้อนสูงที่สุด เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันทุกอย่างเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
แต่ละฟาร์มในอเมริกานี่ใช้น้ำมันเป็นหมื่นลิตรต่อปี ฉะนั้นผลผลิตของเขาจึงขึ้นอยู่กับการใช้น้ำมัน ถ้าไม่มีน้ำมันก็คือไม่มีผลผลิตนั่นเอง
For the fertilizer and, and your taxes and the water,
Yeah. Yeah. Yeah.
everything just costs so much now.
Yeah.
And there's, so that's why some of these guys farm so much stuff.
Yeah, you have to do bigger.
'Cause you gotta farm twenty thousand acres to make what you used to make on two hundred acres.
Yeah.
เวลาเขาซื้อปุ๋ยเนี่ยเขาไม่ได้คิดเป็นกระสอบนะครับ เขาซื้อเป็นรถพ่วง พ่วงเขานี่ไม่เหมือนพ่วงบ้านเรา พ่วงเขานี่ยาวกว่าพ่วงบ้านเราสองเท่าครับ ใหญ่มาก นั่นคือการซื้อปุ๋ยแต่ละครั้ง ฉะนั้นเงินจึงต้องลงทุนจำนวนมากในการเกษตรแบบอเมริกา ที่สำคัญคือเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรอเมริกาใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ แทบจะบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรทั่วๆไปในอเมริกาในยุคปัจจุบัน เกษตรกรอเมริกานี่จะปลูกข้าวโพดเป็นหลัก ข้าวโพดถั่วเหลือง ข้าวสาลี แล้วก็ชูการ์บีท อันนี้ทั้งหมดนี้เป็น จี เอ็ม โอ ทั้งหมดครับ แล้วบริษัทเขาก็จะออกแบบพืช จี เอ็ม โอ ให้แต่ละเฉพาะพื้นที่ แต่ละพื้นที่เนี่ยข้าวสาลีเหมือนกัน แต่พันธุ์จะไม่เหมือนกัน เขาออกแบบเพื่อให้เข้ากับความแล้ง ความชื้น กับโรคระบาด กับนั่นกับนี่ ฉะนั้นเราต้องเชื่อฟังบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมาทำเกษตรปุ๊บ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้เป็นส่วนมาก ก็คือแม้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ออกแบบมาโดยระบบ จี เอ็ม โอ ที่เขาบอกว่าสร้างมาเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่กับโรคที่มีในพื้นที่นั้นกับความแห้งแล้งความทุ่น้ำท่วมในพื้นที่นั้น ท้ายที่สุดแล้วก็ยังแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ แต่เมล็ดพันธุ์นี้แพงมากและก็ต้องซื้อยาฆ่าหญ้าที่ชื่อไกลโฟเซตติดตัวไปด้วยเสมอ จึงทำให้ต้นทุนนี่สูงมาก พอใช้ไปสักพักไกลโฟเซตก็ฆ่าหญ้าไม่ได้ทั้งหมด มันจะเกิดหญ้าที่ดื้อ ยาไกลโฟเซตขึ้นมา คือหญ้านี่มันเริ่มวิวัฒนาการหลังจากมันโดนไกลโฟเซตเป็นเวลานานๆติดต่อกันปุ๊บมันจะวิวัฒนาการทำให้มันอยู่ได้ อย่างบ้านเราก็อาจจะเห็นต้นขาไก่ใช่ไหมต้นขาไก่เนี่ยเป็นต้น หญ้าที่ขึ้นมาแล้วก็มีเม็ดเล็กๆยาวๆตอนแรกมันจะเป็นต้นเขียวสวยมากแต่พอโดนยาฆ่าหญ้ามากๆปุ๊บใบมันจะหงิกๆงอๆและก็ แดงๆและไม่ตาย ต้นขาไก่นี่ไม่ตายเกิดเป็นขาไก่พันธุ์ใหม่ขึ้นมาทุกวันนี้ยาฆ่าหญ้าฆ่าไม่ได้ในบ้านเรา ทั้งๆที่ตอนแรกๆมันฆ่าได้นั่นคือการดื้อยาของ อ่า พืชวัชพืชทั้งหลายที่เขาเคยบอกว่าถ้าใช้ไกลโฟเซตแล้ว ถ้าใช้พืช จี เอ็ม โอ แล้วเนี่ยมันจะไม่มีวัชพืชเลย แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็เกิดปัญหาเรื่อง การดื้อยาของวัชพืชสูงมากขึ้นจำเป็นต้องหายาตัวใหม่มาทำให้แพงกว่าเดิมอีก หลังจากนั้นก็จะมีพวกที่แมลงที่ดื้อ ที่ดื้อสารพิษที่เป็นยีนที่เป็นพิษที่อยู่ในข้าวโพดหรือถั่วเหลืองแต่ก่อนเนี่ยแมลงกินแล้วตายแต่ทุกวันเนี่ยมีแมลงบางอย่างมากินแล้วไม่ตาย มันดื้อยาครับมันวิวัฒนาการตัวทีเนี้ยก็เลยทำให้เกษตรกรต้อง ใช้เคมีที่มากขึ้นและสูงขึ้น อย่างมากในปัจจุบัน จนช่วงหลังมาเนี่ย บริษัทเอาไม่อยู่ ไม่สามารถที่จะใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงตามปกติได้ จึงจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงกฎหมาย หลบ กฎหมายโดยการเอายาเคมีที่แรงมากๆที่ไม่ผ่านการ ทดสอบ จากภาครัฐเลยเนี่ยเอามาแอบให้เกษตรกรใช้ ยาตัวนี้มีชื่อทางการค้าว่าดิคัมบ้า เป็นเคมีที่ ยังไม่ได้ถูก การรับรองโดยภาครัฐเลยว่ามันปลอดภัยไหมแต่ปรากฏว่าเกษตรกรใช้กันเต็มไปหมดเลย และราคามันแพงกว่าไกลโฟเซตเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า อันเนี้ย ก็เลยทำให้เกษตรกร เป็นหนี้สูงมากอันนี้คือปัญหาที่เขาเจอตอนนี้ปัญหาแรกก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ปัญหาที่สองก็คือเขาบอกว่าพืช จี เอ็ม โอ เนี่ยถูกพัฒนามาให้ อยู่ได้กับ สภาพอากาศในพื้นที่นั้นๆ อยู่ได้กับโรคระบาดในพื้นที่นั้นๆแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลตามนั้นครับ ในหลายอย่าง ก็ต้องไปซื้อยาตัวใหม่ที่แพงกว่าเดิมและแรงกว่าเดิมมาใช้มากขึ้น ฉะนั้น ก็เลยเป็นการเพิ่ม ต้นทุนให้กับเกษตรกรมากขึ้น เหตุผล ปัจจัยต่อมาก็คือ การแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ เกิดฝนแล้งขึ้นทั้งๆที่ไม่เคยแล้งมาเป็นเวลายาวนาน เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ที่ไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อน เกิดภัยพิบัติจากโรคระบาดต่างๆมากขึ้น อันนี้ทำให้เกษตรกรรับมือไม่ไหว ฉะนั้นเทคโนโลยี่ทางการเกษตรจากบริษัทที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุด ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ มีแต่เพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรมากขึ้น ฉะนั้นหนี้จึงพอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรในอเมริกา เป็นหนี้สูงกว่า หนี้ของเกษตรกรเนี่ยสูงกว่าหนี้ บ้านหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียว เพราะว่าหนี้สะสมมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น ความเครียดความกลุ้มจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เกษตรกรอเมริกาเนี่ยถึงกับฆ่าตัวตายเป็นปริมาณที่สูงมากในปัจจุบัน ความเครียดตรงนี้ทำให้ศูนย์รับ เรื่อง อ่า ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวแต่ละวัน เพราะ เกษตรกรจำนวนมากเริ่มล้มละลายครับ ถูกยึดที่ถูกยึดทรัพย์สินทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็หนี้สินก็พอกพูน ทั้งๆที่ถูกยึดไปแล้ว มันมีหน่วยงานหนึ่งชื่อว่ากรมควบคุม โรค กรมควบคุมและป้องกันโรค ของอเมริกา เรียกว่า the, the ยู เอส Center for uh, Disease Prevention and uh, Disease Control and Prevention หรือกรมควบคุมโรคของของเขาเนี่ย ศูนย์ควบคุมโรคของเขา ได้มีรายงานออกมาเมื่อ สองปีที่แล้วประมาณสองปีที่แล้วว่าเกษตรกรอเมริกาฆ่าตัวตายสูงกว่าทุกอาชีพถึงห้าเท่าครับ อันนี้คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเข้ามาสู่ช่วงช่วงยุคของทรัมป์เนี่ยทรัมป์เนี่ย ยิ่งทำให้เกษตรกรล้มละลายมากขึ้น โดยเฉพาะเกษตรกรที่ จ้างแรงงานต่างด้าว ฟาร์มนมทั้งหลายเนี่ย เฉพาะที่รัฐนิวยอร์กรัฐเดียวสามเดือนฟาร์มนมปิดตัวลงถึงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือน ก็คือล้มละลายครับฟาร์มนมไปไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ ทำให้เราเห็นว่า เทคโนโลยี่ทางการเกษตรเนี่ย ยิ่งเทคโนโลยีสูง การลงทุนทางการเกษตรก็จะสูงตามไปด้วย แม้ว่าจะผลิตได้มากภายในเวลาอันรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ คนก็มักจะไม่พูดถึงว่าเราลงทุนมากขึ้นเท่าไหร่เพื่อให้ได้ผลผลิตมากขนาดนี้ ทุกวันนี้คนก็จะไปตื่นเต้นภาคภูมิใจว่าผลผลิตสูงภายในเวลาอันรวดเร็ว แต่ไม่คิดถึงว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ ถ้าคิดถึงต้นทุนแล้วเนี่ย เขาปลูกถั่วเหลืองแพงกว่าบ้านเราเกือบ ห้าหก เท่านะครับ ทุนต้นทุนเขาแพงกว่าบ้านเราเกือบ ห้าหก เท่า แต่เขาสามารถส่งถั่วเหลืองมาขายบ้านเราได้ถูกกว่าถั่วเหลืองในบ้านเรา เพราะอะไร เพราะรัฐบาลให้เงินอุดหนุนครับ สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ในสองปีที่แล้ว เป็นเงินที่เยอะมาก แต่เงินเหล่านี้ไม่ได้ถึงเกษตรกรจริงๆนะครับ ไปที่บริษัทเป็นส่วนมาก ฉะนั้นเกษตรกรจึงไม่ได้อะไรจริงๆ เกษตรกรในอเมริกาที่เรารู้สึกว่าเขา เจริญก้าวหน้ามีเทคโนโลยีมีอะไรต่างๆ จนเราอิจฉาเขาเนี่ย แต่วันนี้เขาทุกข์กับเรานะครับ ทุกข์กับเรามาก จนฆ่าตัวตายสูงมากกว่าทุกอาชีพ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชวนพี่น้องคนไทยช่วยกันคิดว่า เราตั้งหน้าที่จะพัฒนาเกษตรกร ตกรรมของเราให้เป็นเหมือนอเมริกาเหรอ หรือเราจะมาสร้างรูปแบบของเราเอง เราอยากจะพัฒนาทางเทคโนโลยีเหรอ ซึ่ง ผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะพัฒนาทางเทคโนโลยีทางการเกษตร แต่ มันจะ ไปซ้ำรอยกับ เกษตรกรอเมริกาไหม ที่ทำให้คนเป็นหนี้มากขึ้น ฆ่าตัวตายมากขึ้น เครียดและกลุ้มมากขึ้น ทุกวันนี้เกษตรกร ส่วนมาก เขาบอกว่า สุดท้ายของอาชีพเกษตรกรเกษตรกรก็คือขายที่ เพื่อเอาเงินมาใช้ตอนเกษียณ เพราะการทำเกษตรไม่ได้สร้างกำไร มีแต่หนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้นตอนเกษียณเนี่ย ก็คือขายที่ไปใช้หนี้ซะ ส่วนที่เหลือก็ได้เอามาใช้ ก่อนตาย ไม่มีอะไรเหลือให้ลูกหลานเลย อันนี้คือบทเรียนที่น่าสนใจ ว่า เทคโนโลยี่ทางการเกษตรที่หลายๆคนตื่นเต้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เราควรจะมุ่งหน้าไปทางนั้นไหม ผมมีคนรู้จักคนหนึ่งอยู่ที่ยุโรป เป็นคน ที่ทำฟาร์มวัวครับ เขามีวัวอยู่ประมาณ ห้าร้อย ตัว แต่เขาใช้เทคโนโลยีทั้งหมดเลย ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด พูดง่ายๆคือใช้หุ่นยนต์ ทั้งหมดในการทำฟาร์มวัว เขาผลิตได้เยอะมาก แต่เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้ ต้องใช้เงินอุดหนุนจาก อี ยู ทั้งหมด เพราะอะไร เพราะว่าเทคโนโลยีมันแพงมาก ทุกอย่างแพงและทำเองไม่ได้ ผลิตได้เยอะ ผลิตได้สูง แต่มันอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะ ผลผลิตทางการเกษตรคือสินค้าชนิดเดียวที่ เราไม่สามารถที่จะตั้งราคาได้ ตามต้นทุน ถ้าเราผลิตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งในโลกปกติเนี่ย เราก็จะมาคิดถึงต้นทุนว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ ค่าวัสดุอุปกรณ์เท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายต่างๆเท่าไหร่ รวมเป็นเงินแล้วเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทต่อชิ้น นั่นคือต้นทุน ทีนี้เราจะขายเนี่ย เราต้องมาบวกกำไรเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ใครจะบวกเข้าไป นั่นคือสินค้าทั่วๆไป แต่สินค้าจากภาคเกษตรเนี่ย ไม่ว่าคุณจะลงทุนไปเท่าไหร่ ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องขายราคานี้เท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่ <coughs> ทำให้เกษตรกร อยู่ไม่ได้ในปัจจุบัน ฉะนั้น ผมก็เลยอยากจะชวนพวกเรากลับมาคิดในฐานะที่คนไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตร เป็นประเทศเกษตรกรรม เราควรจะพัฒนาไปสู่เทคโนโลยีขั้นสูงแบบนั้น หรือว่าเราจะกลับมาสนใจพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ ที่ลงทุนน้อยที่สุด และทำให้เราทำงานได้น้อยที่สุด ถ้ามาตรงนี้ ผมคิดว่า มันน่าจะสนุกกว่าไหม น่าจะเครียดกลุ้มน้อยลงไหม มาช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์กัน มาช่วยกันสร้างเครื่องมือทางการเกษตรแบบง่ายๆ เอานั่นเอานี่มาดัดแปลง ใช้ให้สะดวกง่ายและสบาย ไม่เครียดไม่กลุ้ม ผมว่ามันมีทางเลือกอยู่นะ ก็เลยอยากจะฝากให้พวกเราช่วยกันคิดว่า เราควรจะไปทางไหน แล้วก็อยากจะฝาก ให้ช่วยกันคิดถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่ง่ายๆ ที่ทำได้เองควบคุมได้ ค่าใช้จ่ายไม่แพง เนี่ยมันจึงจะเหมาะสมกับฐานะและกำลังของเรา เหมาะสมกับ ประเทศ ของเรากับบรรยากาศของเรา หรือ เราอยากจะไปเป็นเหมือนอเมริกา อันเนี้ย ผมว่า คนคนเดียวคงคิดไม่ได้ ต้องหลายๆคนช่วยกัน ระดมกันคิดระดมกันทำ เพื่อหาทางออกร่วมกัน คนเราเนี่ย ยากจนได้ ความยากจนไม่เป็นปัญหา แต่อย่าจนปัญญา ถ้าจนปัญญาเนี่ยเป็นปัญหาทันทีครับ